เปิดโหมดแซ่บเบาๆ แอฟทักษอรพาลูกสาวออกทริปเที่ยว เสื้อเอวลอยแม่ทำแย่งซีนเต็มๆ บอกเลยว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่น่ารัก วางตัวดีในวงการมาโดยตลอดสำหรับสาวแอฟทักษอรที่พัฒนาฝีมือตัวเองตลอดเวลา จนทำให้เธอมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น และเมื่อไหร่ที่แอฟว่างจากงาน เธอก็มักจะพาลูกสาวคนเก่งน้องปีใหม่ ไปท่องเที่ยวพักผ่อนตามประสาแม่ลูกกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดคุณแม่ได้ควงลูกสาวไปเที่ยวทำกิจกรรมสนุกๆในวันหยุดที่ผ่านมา พร้อมลงแคปชั่นว่าทริปสวีทกันสองคน ลูกหน้างอบ้างอะไรบ้าง เพราะอากาศนะคะ ไม่ใช่เพราะแม่ นอกจากความน่ารักของลูกสาวแล้ว งานนี้แม่แอฟยังใส่เสื้อเอวลอยสุดเท่ จนทำเอาหลายคนต่างสะดุดตาไปตามๆกันเลยทีเดียว และยังเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่า เอวลอยเอวใจน่ารักไม่ไหว นี่มันพี่สาวกับน้องสาวนี่คะ น้องแอฟเอวลอย ไอ้ยะ เกาหลีเกาใจ แถมทางด้านพระเอกคู่จิ้นอย่างนนกุลชานนท์สันติธรกุล ยังเข้ามาคอมเมนต์ชมด้วยว่า น่ารักครับ